เออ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 ไปได้ว้าแล้วเจอกันใหม่นะคะ โอ้ นี่พวกเธอทำงานดีอีกแล้วเหรอเนี่ย สุดยอดเลยนะเนี่ย เฮ้ยเป็นคนทำความสะอาดรถนี่ได้ดีจริงๆเลย อ่ะ ถ้าเหนื่อยแล้วก็ช่วยขับรถคันนั้นให้หน่อยสิ เออแว่ได้ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะจัดการได้เอง โอ้เหรอ ขอบคุณมากเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะนั่นจะทำจริงเหรอ อ้าว เร็วๆหน่อยสิ มากทำดิ นี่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 อ่ะ โอ้ ลาก่อนนะคะ ต่อไปช่วยทำความสะอาดรถชั้นทีนะ รู้สึกว่ามันมีจุดบกพร่องพลาดมากเลย เข้าใจไหม โอ้ย นี่มันแย่มากเลย เอออืมเออ <laughs> อืมอืมจุ๊บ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 ไม่เป็นไรหรอกนะ สถานที่รับโดยการใช้รอยสัก <laughs> โอเคนะคะก็สำหรับวันนี้นะมีเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และไลค์แชร์ก็ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับพร้อมกดช่องหนึ่งด้วยนะกดไลค์กดไลค์กดไลค์จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะครับ